กรควรหัดเริ่มต้น ไปสร้างบุคลากรกันใหม่ได้แล้ว เพราะผลิตอาจารย์ทางวิชาการออกมาแต่ละตัว มีแต่พวกสุดโต่งและอัปลักษณ์ในเรื่องความคิด กองทัพไทยและรัฐบาลไทยไม่เคยมีประโยคไหนหลุดออกมาจากสักคำว่า ไทยจะประกาศสงครามเต็มตัวกับเขมร เพื่อรุกล้ำอธิปไตยของเขา เราอยู่ในฐานะผู้ใหญ่ แต่เด็กมันไม่รู้จักกาละเทศะ เตือนไปหลายครั้งแล้วไม่เคยฟัง แต่ริบังอาจมาแอบขโมยเอาแผ่นดินของพี่ใหญ่แบบไม่สนโลก มีแต่พวกขยะเศษเดน นักวิชาการกากๆพวกนี้ต่างหาก ที่มีมุมมองและทัศนคติที่ต่ำทราม ต่อกองทัพและผู้นำประเทศของตนเอง แถมยังมีเสือก มีตำแหน่งและอายุที่ยืนยาว มาคอยเบียดบังเงินภาษีของประชาชน ที่เขารักและหวงแหนอธิปไตยของประเทศชาติ และคอยทำตัวเป็นเสนียดจันไรต่อแผ่นดินเกิดของตนเองได้อย่างน่าทุเรศ ฮุนเซนส่งกองทัพจำนวนมาก และมีพฤติกรรมท้าทายกองทัพไทย ด้วยการเข้ามายึดครองดินแดนที่อยู่ในฝั่งไทยแบบโต้งๆ แต่เสือก